เรื่องโชคดีใน 48 ชั่วโมงนี้ของคุณจะเป็นอะไรก่อนฟังคำนายอย่าลืมติดตามกดหัวใจให้หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูหน่อยใน 48 ชั่วโมงนี้จะมีเรื่องโชคดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะเรื่องโชคดีของคุณน่ะจะเป็นสิ่งที่คุณกระทำมานะก็คือคุณทำบุญสิ่งใดมาคุณทำดีสิ่งใดมาต้องบอกเลยว่าผลจากการทำสิ่งนั้นจะส่งผลกับคุณนะ เช่นคุณอาจจะเคยทำสิ่งดีๆมาในอดีตคุณเคยให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินกับผู้คนคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินกับผู้คนคุณเคยให้น้ำใจนะในการที่อาจจะพูดดีกับใครบางคนคุณก็อาจจะได้รับคำพูดดีๆจากใครบางคน เมื่อคุณให้โอกาสใครบางคนคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆจากใครบางคนเช่นเดียวกันนะใน 48 ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าผลบุญของคุณมันส่งผลนะบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้คุณได้รับโชคดีได้รับสิ่งดีๆความโชคดีที่เกิดขึ้นกับคุณต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดจากการที่คุณได้เคยทำมาในอดีตนั่นเองมันเหมือนคุณทำอะไรก็ได้เช่นนั้นทำอย่างไรก็ได้เช่นนั้นเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้ขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดีนะสิ่งดีๆที่คุณทำจะส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนนะขอเปิดเพิ่มอีกหน่อยนะความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 48 ชั่วโมงนี้จะเป็นอะไรอีก เห็นไหม มีโอกาสมีช้อยส์มีทางเลือกให้ชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะการงานความรักทุกอย่างนะที่คุณปรารถนาเนี่ยมีโอกาสจะได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณขึ้นอยู่กับแรงบุญแรงกุศลหรือก็ การที่คุณได้ทำสิ่งดีๆมายิ่งถ้าเกิดคุณทำดีคิดดีพูดดีมาโดยตลอดนะและจนถึงปัจจุบันคุณก็ยังทำดีต่อไปเนี่ยมีโอกาสมากเลยนะที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือความรักก็แล้วแต่นะเผลอๆมีเข้ามาแบบประเดประดังเข้ามาแบบแทบจะเลือกไม่ถูกแทบจะรับไม่ไหวนะสุดท้ายค่ะความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 48 ชั่วโมงนี้คืออะไรโอ้ มันเป็น ข่าวดีเป็นโอกาสดีๆเป็นสิ่งดีๆเป็นความหวังดีๆสำหรับคุณจริงๆนะถ้าเรื่องงานน่ะเป็นไปได้เลยนะว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับคุณแบบอาจจะมากกว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะใครหวังงานมีโอกาสว่าจะเข้ามาพร้อมๆกันและให้คุณเลือกส่วนในเรื่องของความรักอ่ะมันเหมือนกับว่าจะมีคนรักดีๆเข้ามาให้คุณได้เลือกให้คุณได้ตัดสินใจคืออะไรที่คุณคาดหวังอยู่มีโอกาสสำเร็จขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้บุญกุศลจะส่งผลให้คุณได้เจอกับความโชคดีนะยินดีด้วย